ลุงอ้วนสวัสดีค่ะ
เออสวัสดี
ค่ะกราบสวัสดีค่ะลุงอ้วนค่ะ
ดี
ค่ะวันนี้ได้มาติดตามเรื่องราวความฝันกับลุงอ้วนเนาะค่ะค่ะลุงอ้วนเพิ่นฝันค่ะฝันจังไดค่ะคุณลุง
มื้อคืนนี่ฝัน คือจั่ง มาแต่ไปอันใดไป คือจั่งขับรถหกล้อพู้นเดะ
ค่ะ
ไปพาตลาด ตลาดแลงเขามา พาตลาดแลงเขามา มาข้ามทุ่งข้ามมัน มาสิลัดมาบ้านว่าเถาะไป
ค่ะ
บัดนี้ก็คือจั่ง ผ่านตลาดมาแล้ว คือจั่งเขาเฮ็ดทางใหม่บ่รู้จักว่าเขาเฮ็ดทางใหม่
ค่ะ
ทางบ่หลมรถนี่ ก็มารถละหมื่นปึดว่าซั้น ว่าแม่นรถสิปี้น รถปี้นแล้วว่าซั้น สิพากันตกใจคนเทิงรถก็มี คือยังมีอีกุ๋งมีไผนี่ล่ะไปนำ
ค่ะ
โอ้ย ว่าพาเขาล้ม
หลายๆคนเนาะ
ฮะ
หลายๆคนเนาะ
เออ พาเขารถเขาล้มนี่ กูสิบ่ได้เสียเงินบ่น้อวะ บัดโตนลงรถไป พากันโตนลงรถไป บ่มีคนเป็นหยัง
อืม
ลงไปเบิ่งรถว่ามันรถปี้น มันบ่ปี้น มันแคงซื่อซื่อว่าซั้น
รถแข่ง
เออ มันนั่นมื่นขี้ตมแล้ว
ค่ะ
มันหลุดลงหนทาง ทางสูงเดะ
อืม
เหลียวลงว่าลุ่มนี่เหลียวลงทุ่ง ลงไร่นา
ค่ะ
วันนี้ละไปเบิ่งรถ รถมันบ่ปี้นว่าซั้น มันแคงซื่อซื่อล้อมันหลุดออกว่าซั้น
ค่ะ
ล้อมันขาดออกสองอัน สองล้อ
เป็นรถหกล้อหรือสี่ล้อ
เออรถหกล้อ
เป็นรถหกล้อ
เออ สองล้อหลังข้างหนึ่งขาดออก
ค่ะ
ฮ้วย ว่า
อืม
มันคือเป็นจั่งซี้ว่าซั้น บัดนี้ก็พากันไปนำล้อมาเดะ นำล้อมาสุบใส่
ค่ะ
สุบใส่บัดนี้น็อตก็จักไปไสได้น็อตตัวหนึ่งมาหมุนใส่ว่าซั้น
อ๋อ
หมุนใส่พากันสิพากันงัดรถขึ้นว่าเถาะไป
ค่ะ
พากันสิงัดรถขึ้นห้วยว่าซั้น จั่งใดสิขึ้นได้ว่างัดขึ้นทองผู้ดึงก็ดึงช่วย มีคนมาช่วยว่าเถาะไป
ค่ะ
เขา
คนอยู่ในตลาดน่ะ
บ่คนที่ไปนำกันก็คุมอยู่เขามาเห็นอยู่หั้นล่ะ
ค่ะ
ก็จักแม่นไผล่ะบ่รู้จัก แต่ซุมไปนำหั้นรู้จักอยู่ คือจั่งลุงอยู่บ้านพู้นผู้หนึ่ง คือจั่งอีกุ๋งกับผัวก็มีไปนำ
แต่ก็บ่เก็บจักคนเนาะลุงเนาะ
บัดนี้ บ่งัดรถขึ้นบัดนี้ รถอั่นคือจั่งรถปิกอัปคันหนึ่งเก่าเก่าขี่ผ่านมาโอ้มึงสิตกคือกูล่ะน้อว่าซั้น
ค่ะ
เว้าบ่ทันโดนพู้นไถลงพู้น
โอ
ตกคือกัน
้
เออตกลงถนนไป
ค่ะ
เขาช่วยกันก็เบิ่งซื่อซื่อดอกว่าเจ้าของขึ้นได้ เขางัดดึงขึ้นได้ก็พากันมา มาคือจั่งลุงอยู่บ้านพู้นเดะขับทีแรกบัดนี้แต่เจ้าปรากฏว่าคือเจ้าของขับ ไปไปว่าซั้นขึ้นบัดนี้
อืม
คือจั่งไอ้กุงนี่ก็นั่งท่าอยู่เทิงรถพู้นเดะบัดนี้
บ้านนี้นั่งโจโคอยู่เทิงรถ
ค่ะ
เออ
โอ้
บัดนี้ข้อยขึ้นไปขับเอาขึ้นขับไปขับไปคือจั่งผัวมันก็คือจั่งบ่หัวซาเมียนี่ก็เลยเอ้าว่าซั้นอีกุงก็ทรงสูนทรงเครียดอยู่เป็นหยังอั่นสิไล่มันหนีมันไล่มันหนีเพราะผู้ผัวก็ว่าก็สิไปหาเมียนั้นว่าซั้นเมียไปนำกันสองคนบัดนี้คือยังมีเมียสองคน
อ๋อ
โอ
ปรากฏว่าหมู่ไปนำกันมีเมียสอง
้
เออผู้ผัวมันมีเมียสองคนว่าซั้นฮ้วยว่านี้ก็คือจั่งเขาสิไปอยู่นำกันน่ะว่าจั่งใดสิอยู่นำกันน้อว่าก็เบิ่งอยู่ก็เขาก็บ่เถียงบ่ร้ายกันดอกแต่ให้ไปนำกันอยู่
ค่ะ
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 ก็ลัดทุ่งลัดนามาเดะมาก็คือจั่งเขางมปลาอยู่ อั่นเขาเปล่งน้ำออกว่าซั้นปลานำเฟืองนำหยังเขาก็งมก็ว่าสิงมนำเขาอยู่บ่งมเขาก็ซาวไปนำขี้เฟืองขี้หยังก็ได้ขึ้นมาอยู่ปลาข่อน้อยข่อหยัง
ค่ะ
ค่ะ
ก็เลยกายมามาโอ้ย้านรถคากะท่องไปส่องเบิ่งว่าสิไปวางใดว่าซั้นถามเขาว่าพู้นโค้งไปพู้นว่าซั้นมันจั่งบ่สิบ่ล่มว่าซั้น
อืม
มานี่มันสิติดว่าซั้น
ค่ะ
ค่ะ
คือจั่งโค้งไปคือเขาบอกหั้นล่ะไปก็คือจั่งไปได้เบิดว่าเถาะไป
ค่ะ
ก็คือจั่งไปจั่งใดบุบัดนี้ก็เลยอันนั้น
แต่ว่าขับรถปีนนี่เป็นลุงอ้วนขับเองบ่
คัน คือเจ้าของขับนี่ล่ะคือข้อยขับนี่ล่ะแต่บัดแต่ตอนลงไปอันนั้นบัดคือจั่งลุงขับบ่รึจั่งใดก็คิดอยู่แต่นี่ในใจนั่นว่าแม่นเจ้าของขับหั้นล่ะเพราะว่ามันได้ฟึดพวงมาลัยอิหยังอยู่
ค่ะ ค่ะ
บัดว่าไปย้านลุงขับเอาอีกก็เลยไปเลย
อืมค่ะ
ขึ้นไปเลย
ค่ะ
ก็อีกงนั่งท่าอยู่เทิงรถ
ค่ะ
ให้คุณลุงตีตัวเลขสิตีตัวใด
แต่ว่า
ก็คิดใส่20กับ นี่ล่ะกับอั่น56 65นี่แหละ
20
เออ
กับ56
<coughs> เออ
56นี่เป็นรถหกล้อจั่งซี้บ่หรือจั่งใด
บ่แหล้วก็ผัวเมียเขา
โอ้ผัวเมียเพิ่นเนาะ
เออเออ
ผัวเมียเพิ่นมีเมียสองคน
อืม556บ่
แต่ว่าผู้ชายนี่ผู้หญิงนี่ลุงอ้วนตีเป็นหยัง
ห้าแหล้ว
เพิ่นตีเป็นน้ำห้า
ตีเป็นนามห้า 556เนาะ
อืม อืม อืม
ค่ะ556งวดที่แล้วเลขของลุงอ้วนเข้าเนาะ
ค่ะ
556
20นี่คือล้อรถสองล้อนี่แหล้ว
หลุดออกไป
มันเออมันหลุดออกสองล้อ
หลุดออกสองล้อ
20เนาะ
เออ
2หลุดออกไป0ก็เป็นวงกลมเนาะ
เออ
ค่ะ
20
20ค่ะ
ค่ะงวดที่แล้วสิโชคสิหมานนำลุงอ้วนอยู่บ่จักเนาะ
ค่ะ
เพราะว่าเพิ่นราคาหมูเพิ่นเนาะ
แม่น
ราคาหมูให้ไปซื้อนั่นก็คือโลละ25 บาทกับ
เออ
24 บาทเนาะ
อืม
ค่ะ
เจ้าของหมูว่า24ผู้ให้ไปซื้อว่า25
อืม
ค่ะ
ค่ะ แต่ว่าลุงอ้วนนี่มางวดนี้เพิ่นฝัน
เห็นรถหกล้อเนาะ
เห็นรถ ค่ะ เพิ่นตีเป็นตัวเลขให้556เนาะ
เออ
ค่ะ
กับ
ล้อก็หลุดออกไป
20อายุลุงอ้วนเด้ลุงอ้วน
ก็ 20
อายุบ่
ค่ะ เพราะว่าลุงอ้วนเป็นผู้ขับเนาะ
แม่น
60เท่าใดวะ62ย่าง63บ่
62
2อย่างเข้า63เนาะ
ค่ะ
อืม
62อย่างเข้า63
แม่นบ่แม่นล่ะเนาะ
ค่ะแม่น
ค่ะ
ย่างเข้า63
ค่ะ เรื่องราวความฝันลุงอ้วนก็มีเพียงเท่านี้เนาะลุงอ้วนเนาะ
เออ
ขอบคุณสำหรับแนวทางค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
มาสรุปตัวเลขของลุงอ้วนเนาะค่ะ ตัวเลขของลุงอ้วนค่ะ556ค่ะ556ลุงอ้วนเพิ่นฝันค่ะ ฝันว่าได้ขี่หกล้อไปขวำค่ะล้อหลุดออกสองล้อแต่ว่ามีพี่น้องไปนำค่ะเพิ่นมีเมียสองคน ลุงอ้วนตีผู้หญิงเป็นห้าค่ะ556ค่ะ20รถหกล้อล้อหลุดลุงอ้วน เอาสองเข่าค่ะหลุดออกสองล้อ20 16 ธันวาคมพ.ศ. 2568ให้ท่านผู้ชมทางบ้านเอาไปเป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะค่ะก็อย่าลืมกดติดตามป้าบนคนอีสานกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนค่ะเพื่อสิบ่ได้พลาดแนวทางความฝัน หรือว่าแนวทางตัวเลขค่ะป้าบนคนอีสานกสิหามาฝากท่านผู้ชมทางบ้านเนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้ป้าบนคนอีสานก็มีเพียงเท่านี้ คลิปหน้าพอกันใหม่ โชคโชคมันมันลำลำรวยรวยหิ่งหิ่งปังปัง กับตัวเลขของลุงอ้วนเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ